สำหรับสถานการณ์โควิดที่เกิดขึ้นที่จังหวัดตรังนะครับเราได้กำหนดมาตรการต่างๆในเรื่องของการป้องกันตามสถานการณ์ เราทราบดีว่าณขณะนี้เนี่ยหลายจังหวัดที่เป็นพื้นที่สีแดงเข้มนะครับจะมีมาตรการต่างๆในการเข้มข้นไม่ว่าจะเป็นในการเข้าออกหรือในการขนส่งสินค้านะครับของจังหวัดตรังเราเองอยู่ในพื้นที่สีแดงซึ่งทางจังหวัดเองเนี่ยได้มองเห็นแล้วว่าในสถานการณ์ในอนาคตข้างหน้าเนี่ยพี่น้องประชาชนอาจจะได้รับผลกระทบในหลายๆเรื่องในเรื่องของเศรษฐกิจก็ดีในเรื่องของการเดินทางก็ดีในเรื่องของความเป็นอยู่ก็ดีเพราะฉะนั้นในหลายมาตรการเนี่ยเราได้มีการเรียกส่วนราชการนะครับด้านเศรษฐกิจมาพูดคุยกันว่าในมาตรการในการเข้าออกเนี่ยนะครับบางกรณีเราก็ยังอนุโลมหรือยกเว้นแต่ว่าท่านต้องปฏิบัติตามคำสั่งจังหวัดนะครับในการเดินทางออกไปในการขนส่งเนี่ยก็ต้องมีเอกสารรับรองความจำเป็นนะครับท่านสามารถขอได้ที่ท่านนายอำเภอขอได้ที่ทางเทศบาลหรือขอได้ที่สถานีตำรวจนะครับในการที่จะประกอบอาชีพของท่านโดยสุจริตหรือในเรื่องของกิจกรรมต่างๆบางกิจกรรมเนี่ยเราก็อนุโลมให้ท่านอยู่นะครับแต่สิ่งสำคัญที่ผมได้จัดทำโครงการลงไปก็คือในเรื่องของการจัดสินค้าอุปโภคบริโภคในราคาถูกลงไปให้กับพี่น้องได้จับจ่ายใช้สอยในสิบอำเภอนะครับรวมถึงในมาตรการหลายๆอย่างเรื่องของเกษตรกรที่ช่วงนี้เนี่ยมีผลผลิตออกมาเยอะทางพาณิชย์จังหวัดก็มีมาตรการในการรับสินค้าเป็นตัวกลางในการขนส่งไปจำหน่ายขายให้กับจังหวัดใกล้เคียงนะครับหรือกรณีที่ทางท่านพาณิชย์ได้แจกกล่องบรรจุผลไม้ให้ท่านฟรีตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นมาตรการต่างๆซึ่งตอนนี้เนี่ยเราพยายามพูดคุยกับส่วนราชการที่มีส่วนเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นทางท่านเกษตรจังหวัดหรือทางพาณิชย์จังหวัดในการที่จะช่วยเหลือพี่น้องในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นด้านเกษตรหรือด้านอื่นๆนะครับในช่วงนี้เราพยายามเร่งหามาตรการในการช่วยเหลือให้กับพี่น้องประชาชนครับ